สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเราก็มาเม้าท์มอยกันก่อนนะนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้ก็กำลังพยายามเคลียร์งานเก่าที่ค้างค้างให้หมดค่ะ และจะพยายามทำคลิปให้สม่ำเสมอ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีนะนะคะว่าโควิดทำให้เราเจอผลกระทบกันทุกคน รวมทั้งเราด้วยอะค่ะ แต่ก็คิดในแง่ดีว่ามันทำให้เราต้องตัดสินใจเลือกว่าจะเอายังไงกับชีวิตดี จะเลือกแบบไหน แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทั้งในชีวิตส่วนตัวและการงานไปบ้างอะค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านผ่านพ้นสถานการณ์นี้ด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทำสบู่เหลวไว้ใช้เองค่ะ ซึ่งทำจากเศษสบู่ที่เหลือใช้ค่ะ เรียกว่าใช้ทุกอย่างให้คุ้มค่าไม่ให้เหลือซาก <laughs> เป็นสูตรเย็นนะคะ ไม่ต้องต้ม ทำง่ายแสนง่าย เอาไว้ใช้ล้างมือ หรือจะอาบน้ำก็ได้ค่ะ โดยเทใส่ใยขัดตัวแบบนี้นะคะ ใช้ได้ดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าเราใช้ไปหลายรอบแล้ว หรือจะใช้ซักกางเกงในก็สะอาดดีนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เศษสบู่ที่เรามีตอนนี้ไม่มากนะคะ เนื่องจากเราก็พอมีนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทยอยทำไว้ใช้เรื่อยๆอะค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีที่ขูดสบู่อันนี้นะคะ ที่ซื้อจากร้านทุกอย่าง ยี่สิบบาทนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆต้องการฟองเพิ่มหรือให้เข้มข้นขึ้น ก็ซื้อสบู่จากร้านเดียวกันเลยค่ะ ก้อนละ สิบถึงยี่สิบ บาท แล้วแต่บางร้านแล้วก็ขนาดนะคะ เป็นสบู่ที่เขาใช้ซักผ้าค่ะ ค่อนข้างแรง หน้าตาจะเป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ ก็เนื่องจากบางทีเศษสบู่ที่เราใช้เป็นวัตถุดิบ กว่าเราจะใช้จนเหลือก้อนนิดเดียวก็จืดจางไปแล้วอะค่ะ ถ้าผสมตัวนี้เข้าไปจะทำให้แรงขึ้น ขูดผสมลงไปตามความพอใจค่ะ สำหรับเราเราใช้ขูดลงไปนิดหน่อยค่ะ เมื่อขูดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาถึงขั้นตอนการผสมน้ำแล้วก็กวนค่ะ อัตราส่วนผสมคือสบู่ขูดหนึ่งส่วน เราก็เติมน้ำไปสี่ส่วนค่ะ อย่างเราขูดสบู่ลงไปได้หนึ่งแก้ว เราก็เติมน้ำไปสี่แก้วค่ะ ถ้าต้องการเข้มข้นหรือจืดกว่านี้ก็เพิ่มลดได้ตามใจชอบนะคะ จากนั้นก็กวนไปเรื่อยๆค่ะ หนึ่งถึงสอง นาที สำหรับเราเราใช้วิธีกวนเป็นช่วงๆค่ะ แล้วก็พักไว้ไปทำอย่างอื่นมากวนใหม่เป็นระยะๆค่ะ หรือเพื่อนๆจะกวนแล้วก็ทิ้งไว้ข้ามคืนก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราแช่มาแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ จะเห็นว่ามีเศษสบู่เหลืออยู่บ้าง สำหรับท่านที่ต้องการให้เนียนและก็น่าใช้มากขึ้น จะเอาไปเข้าเครื่องปั่นอีกทีก็ได้นะคะ แต่ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะคะว่าไอ้เครื่องปั่นนั้นน่ะ ควรจะแยกไว้เลยอะค่ะว่าไว้ปั่นอันนี้โดยเฉพาะอะค่ะ เพราะว่าล้างทำความสะอาดยากค่ะจากนั้นก็เติมกลิ่นหรือสีที่ตัวเองต้องการเพื่อเพิ่มสีสันและความสวยงามไปอีกแบบค่ะ แต่เรานี่เราชอบกลิ่นอ่อนๆแล้วก็สีที่เป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็มากรอกใส่ขวดกันได้เลยค่ะ เพื่อนๆจะหาขวดสวยๆมาใส่ก็ตามสบายนะคะ ของเราก็ใช้ขวดน้ำอัดลมขวดน้ำเปล่าเก่าๆเนี่ยแหละค่ะ เจาะรูสะดวกดีค่ะ เทใส่เลยค่ะ <laughs> เน้นใช้สอยค่ะ ก็จบขั้นตอนการทำสบู่เหลวจากเศษสบู่เหลือใช้กันแล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมกันนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนเก่าๆนะคะ ขอบพระคุณมากที่ยังไม่ลืมกันและไม่ทิ้งกันค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ